สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลวันพุธนะครับมาเลวันพุธของวันที่5นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ5 มีนาคม 2568 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะมาเลเนี่ยจะมีให้ชมเฉพาะวันพุธวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันสัปดาห์ละ3รอบนะครับมาเลยนะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะมาจดเอานะครับมาจดเอาเลยนะครับ เน้นเน้นเน้นนะครับ2 กับ 3นะครับ2 กับ 3นะ2 กับ 3นะครับ เจ็บไปนะครับเอาบริหารหลังกับคอก่อนเจ็บหลังกับคออยู่ นั่งท่านี้นานๆจะมีอาการปวด2 กับ 3นะครับ35 36 37 38 39ไปกลับนะ35 53 36 63 37 73 38 83 39 93นะครับ25 52 26 62 27 72 28 82 29 92นะครับ จดไปนะครับจดไปนะตามนี้แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ